หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน
สวัสดีครับทุกคน น้องไบร์ทครับ น้องไบร์ทน้องไบร์ทหัวเราะอะไรกัน น้องไบร์ทพี่เบสหัวเราะอะไร พี่เบส น้องบี เด็กๆทุกคนเป็นอะไรกันไปหมด หยุดก่อน ทุกคนหยุด น้องไบร์ทเคยร้องไห้ไหมครับ น้องบิงล่ะ น้องบิงเคยเสียใจไหมครับ เคยเจ็บตัวไหมเคยหกล้มไหมครับ แล้วร้องไห้ไหมร้อง วันนี้นะครับ Tigerplast มีกำลังใจดีๆมาฝากทุกคน ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย ใครอยู่ตรงนั้นน่ะ เฮ้ย เราไปดูกันไป ไปพี่เวสไปดูกัน เหมือนมีใคร เหมือนมีเด็กผู้หญิงยืนร้องไห้อยู่อะ เฮ้ย มีเด็กผู้หญิงยืนร้องไห้อยู่ตรงนี้อะ ทำไมหนูมาอยู่ตรงนี้คนเดียวนะลูก หนูหลงทางเหรอ หนูหลงทาง คุณพ่อคุณแม่ไปไหนลูก
ไปรถไฟกลับบ้านแล้วอ่ะ
ฮะ คุณพ่อคุณแม่ขึ้นรถไฟกลับบ้านแล้ว ไบร์ทหนูเศร้าเลยเหรอลูก ไม่เป็นไรนะ เพราะว่าวันนี้เราจะมาแปะสุขส่งใจโดย Tigerplast กัน โหพี่เบสได้ข้อความกำลังใจอะไรครับเนี่ย มีข้อความกำลังใจไหม อ่านให้ฟังหน่อย
เป็นกำลังใจให้นะ
นี่เป็นกำลังใจให้นะ น้องไบร์ทไม่ต้องร้องนะลูก
ไม่ต้อง ไม่ต้องร้องนะ เป็นกำลังใจให้นะ เดี๋ยวพี่พาไปส่ง
นี่
โอ้สีน่ารักมาก
น่ารักมาก น้องไบร์ทไม่ต้องร้องนะลูก ต่อไปเรามาดู เราจะให้กำลังใจน้องบิงบ้างไหม น้องบิงพร้อมไหมครับ งั้นเราไปดูคลิปน้องบิงกัน อุ้ยอุ้ยน้องบิง น้องบิงเจ็บไหมลูก โอ้หกล้มอ่ะ ไหนมาดูแผลสิ โหบิง เลือดออกเลยอ่ะ อย่างนั้นพี่ไบร์ทต้องทำแผลหน่อย
อะไรนะ เจ็บไหม นะ
โอ้เจ็บเจ็บเจ็บ แปะพลาสเตอร์เหรอ
แปะเอง
ของบิงอ่ะต้องอันนี้ไปเลย
ไหนไหน มีคำว่าอะไรบ้าง ที่จะเหมาะกับน้องบิง
โอโอไม่เจ็บนะ
ว้าว โอ้โอ้ไม่เจ็บนะ
เหมือนไม้เลย
ใช่เหมือนน้องไบร์ทนี่นี่นี่
เอา
น้องบิงจะแปะเองเลยเหรอ โอเค โอ้โห
สู้ๆนะคนดี
โอ้โห สู้ๆนะบ
สู้ๆนะ คินดีของพี่ไบ
ง อืมไม่เจ็บนะลูก
ร์ท
พี่ไบร์ทจะส่งกำลังใจให้น้องแล้ว
โอ้โห น่ารักมาก สีชมพูบิงชอบเล
ใช่
ย
อืมตอนนี้น้องไบร์ทได้กำลังใจไปแล้วน้องบิงก็ได้แล้วเหลือพี่เบส พี่เบสจะเป็นคลิปอะไร
ฮ่า
พี่เบสคิดว่าของตัวเองเป็นคลิปอะไร
เด็กหลงทางแน่เลย
เด็กหลงทางเหรอที่สถานีรถไฟเหรอ
เออ
จะให้เหรออ่ะเรามาเปิดดูกัน
เธอเพต้องตลก
เรามาดูที่พี่เบส
พี่จะตลก
พี่เบสจะได้คลิปอะไร
ไม่ใช่ไม่ใช่อ๋อ
เฮ้ย เฮ้ยพี่เบสหัวเราะหรือร้องไห้อะ สงสัยจะเจ็บหนัก เราต้องปั๊มหายใจอุ้ย อุ้ย พี่เบสพี่เบสร้องไห้อะ เร็วน้องบิงไบร์ทช่วยกันโอ๋หน่อย บอกสิว่าพี่เบสเจ็บตรงไหน เจ็บตรงไหนครับ อืมพี่เบสตกชิงช้า เด็กๆเนี่ยต้องต้องดูดีๆนะเวลาเล่นกันน่ะเล่นของเล่นเนี่ยก็ต้องเล่นกันด้วยความระมัดระวังไม่งั้นจะตกชิงช้าแล้วก็เจ็บแบบพี่เบสเนี่ยต้องไปหาหมอไหมเนี่ยพี่เบสครับเจ็บตรงไหน เจ็บตรงไหนลูก
ค่ะพี่เบส
พี่เบส ของพี่ ของพี่เบสเป็นคลิปเศร้าหรือคลิปตลกเนี่ย แต่เดี๋ยวก่อนนะในคลิปอ่ะพี่เบสร้องไห้จริงๆใช่ไหมครับใช่ไหมพี่เบสเจ็บตัวจริงๆเลย
ใช่
เกมเหมือนกัน
น้องๆเห็นไหมเวลาที่เราเล่นเครื่องเล่นเล่นชิงช้าหรือไปสนามเด็กเล่นเราก็ต้องระวังนะอุบัติเหตุเนี่ยเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา งั้นเรามาให้กำลังใจพี่เบสกันดีกว่าโอเคพี่เบสเอามือมา
เอ้ย
เร็วช่วยกันแปะเร็วเอาเร็ว
เดี๋ยวช่วยกันแปะให้กำลังใจพี่เบสทุกคนเลยแปะพร้อมๆกันเลย
นี่
ได้คำว่าอะไร สู้สุดใจไปด้วยกันนี
โอ้ไม่เจ็บ่นะหนูได้โอ้โอ้ไม่เจ็บนะอีกแล้ว
โอ้โอ้ไม่เจ็บนะน้องบิงได้คำว่าอะไรเมื่อกี้ ไหนพ่ออ่านให้ น้องบิงได้คำว่าเป็นกำลังใจให้นะพี่เบสนี่ น้องบิงให้กำลังใจพี่เบสหน่อยพูดคำว่าอะไรก็ได้
อืม
รักนะโหพี่เบสน้องบิงรักพี่เบสนะรู้ไหมพี่เบสโชว์หน่อยครับ นี่ต่อไปน้องไบร์ท
ไปดูสิ
น้อง
อาบอาบอาบ
<laughs> น้องไบร์ทให้กำลังใจพี่เบสหน่อย
อาบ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 
แปะถ้าน้องไบร์ทแปะเสร็จแล้วน้องไบร์ทต้องคิดคำพูดมาหนึ่งคำพร้อมไหม โอเคแปะก่อนแปะเสร็จแล้วค่อยพูด พูดคำว่าอะไรครับ
เป็นกำลังใจให้นะพี่เบส
อืมและคำที่แปะนี้แปะว่าอะไรพี่เบสอ่านสิ
โอ้โอ้ไม่เจ็บ
โอ้ไม่เจ็บนะพี่เบส เจ็บไหมสรุปเจ็บไหม
เห็นไหม
<laughs> ไม่เก็บเหลือไม่เก็บแปะเสร็จแล้วให้กำลังใจพี่เบสด้วยนะคำว่าอะไรก็ได้
เบสมา
พี่เบสเอามา
เร็ว
เร็วแม่กิฟจะให้กำลังใจเงยหน้าขึ้นสิ
เร็วเงยหน้าขึ้นมา
โอเค
ไอ้แปลงเนี่ย เออมันจะไปอ่านได้ไงน่ะ
อุ้ย พี่เบสอ่านให้ฟังหน่อยอ่ะให้ไบร์ทไบร์ทอ่านให้ฟังหน่อย
สู้ สู้สุดใจเป็น
ไป
ไปด้วยกัน
สู้สุดใจไปด้วยกันพี่เบสไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นพี่เบสจำไว้นะจะมีน้องบิงน้องไบร์ทพ่อแบงค์และแม่กิฟสู้สุดใจพร้อมพี่เบสเลย โอเคไหม
โอเคครับเอาแบงค์
ไม่ว่าพี่เบสจะ
พี่เบสอย่าซึ้งดิ
ไม่ว่าพี่เบสจะผ่านอุปสรรคอะไร
อ่า
ไม่ว่าพี่เบสจะโดนเพื่อนรังแกแค่ไหน
หรือว่าพี่เบสจะไม่ได้เป็นรองประธาน
หรือว่าพี่เบสจะกินข้าวไม่อิ่ม
น้องบิงน้องไบร์ทและพวกเราทุกคนจะเป็นกำลังใจให้พี่เบสรู้ไหม
สู้
สู้ไหม
สู้
สู้สุดใจไหม
สู้
สู้ครับ
แปะ
ลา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 
ละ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 
ลา โอ้ยโอ้ยไม่ใช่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 แกะเก็บผิด
โห
แกะเป็นป่ะเนี่ย
วันนี้นะครับช่องบิงมา YouTube มีกำลังใจมาให้เพื่อนๆทางบ้านด้วยนะ
นี่แกะอย่างนี้นะครับแกะวิธีแกะ
นี
เฮ้ย
พี่วินเด้งออกมาเลยตะกี้
่
ของบิง
เที่ยวแล้วกาดอย่าตกเห็นไหมทุกคนช่วงนี้เป็นช่วงโควิดเวลาเราไปเที่ยวไหนเราก็ต้องป้องกันตัวโอเคนะครับนี่ก็เป็นคลิปให้กำลังใจเราจะฝากกำลังใจไปถึงทุกคนทางบ้านเลยนะเมื่อกี้มีมีข้อความดีๆจะมาบอก
ก็คือตอนนี้นะทาง Tigerplast เนี่ยเขามีพลาสเตอร์รุ่น limited รุ่นนี้เลยที่พวกเราติดกันอยู่
ใช่มีข้อความกำลังใจใช่ไหม
ใช่ มีข้อความให้กำลังใจแบบน่ารักน่ารักแบบนี้เลยที่เพื่อนๆที่น้องๆเห็นนะ ถ้าน้องๆคนไหนอยากซื้อสามารถไปซื้อได้ที่เพจ Tigerplast เดี๋ยว้เราจะแปะลิงก์ไว้ให้เนาะ
โอ ได้เลยไม่กิฟ
แล้วก็ยังมีอีกหนึ่งข้อที่เราอยากจะฝากก็คือตอนนี้เขามีแคมเปญนะแคมเปญของรุ่นนี้ก็คือ
ฮะ อืม
ซื้อหนึ่งชิ้นเท่ากับบริจาคหนึ่งชิ้น
ฮะเราได้ทำบุญด้วยเหรอไม่กิฟ
ใช่ ก็คือว่าถ้าเราซื้อตอนนี้เท่ากับเราเนี่ยได้ร่วมบริจาคพลาสเตอร์นะ ให้กับโรงพยาบาล
อื
ส่งรอยยิ้มให้กับคนอื่นๆอีกด้วย
ม เราได้ส่งกำลังใจได้ส่งต่อบุญด้วยนะพี่เบสโอเคงั้นสำหรับคลิปนี้เราลาไปก่อนฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องน้องบิงน้องไบร์ทด้วยนะบ๊ายบาย